สวัสดีท่านผู้ชมชาว eFootball 2023 ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่บูมแซแนลนะครับผมวันนี้ก็ จะพามาดูแผน นะครับไม่รู้ว่าลับหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีคนเคยเล่นแล้วแต่ผมเอาลองเอามาเล่นแล้วมันแปลกๆดีนะครับแต่ว่าเล่นดีมาก โคตรโหดบอกไว้เลยแผนนี้เลยนะครับผมแผนนี้เลย นี่ครับ 3-1-4-2 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าหายังไงนะครับแผนนี้นะครับไปเอามาจากไหนนะอ่ะนี่ครับเข้ามาที่ Extra เนาะนี่ทีมนี้ นี่เลยนะ เนี่ย เข้ามาที่เอเชียนะครับ เอเชียแล้วก็เจลีก2นะครับนี่ครับ แผนนี้นะฟาเจโนโอกายาม่านะครับมันอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่าไกลอยู่นะครับฟาเจโนโอกายาม่านะครับนี่ครับนี่ครับทีมนี้นะครับผม โอเคเนาะ แล้วก็ เราก็จะได้แผนนี้เลยนะครับเรากดเข้าไปที่ game plan นะครับ แล้วสำหรับผู้เล่นใหม่นะที่ยังไม่รู้นะครับกดที่รูปโค้ชแล้วก็ change formation แล้วก็กดที่ default นะครับนี่ แผนนี้จะเป็นแผนที่เหมาะสำหรับเล่นกับ possession game นะครับสาย possession นี่เอาไปเล่นได้นะครับสาย out wide ก็เอาไปเล่นได้นะครับ out wide จะเหมาะมากๆนะครับผมแผนนี้นะ ก็มาดูการจัดทีมกันบางกันครับว่าผมจัดยังไงนะครับก็ก่อนไปดูก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยแล้วกันนะครับไปกันเลยครับ เอาละครับก็มาดูตรงนี้นะครับการจัดแผนนะครับจัดยังไงผมใช้นักเตะสไตล์อะไรบ้างนะครับอ่ะเริ่มที่ประตูนะครับอย่างที่บอกนะครับประตูเนี่ยคือสามารถใช้เป็นได้ทั้ง offensive หรือว่า defensive goalkeeper ได้เลยนะครับทั้งสองอย่างนะครับ back 3นะครับ back three ของผมเนี่ยมี build up คู่นะครับ build up 2 แล้วก็ destroyer 1นะครับคุณสามารถเอา build up ยืน 3 ก็ได้นะครับทำได้เหมือนกันนะ ข้อดีก็จะ ลื่นไหลในการเซตเกมขึ้นมานะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ย ผมเอา Destroyer มาไว้นะครับเนี่ย Destroyer มาไว้1คนเพราะว่าคอยแบบเวลาตัดเกมหรือว่าเวลาโดนสวนมาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มี Build Up 2 คนตรงนี้นะครับ หรือว่าคุณจะใช้เป็น Destroyer ตรงนี้ ซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ Build Up ตรงกลางนะครับก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบแต่ว่าถ้าจะเอาชัวร์สุดก็ Build Up คู่2คนแล้วก็ Destroyer 1นะครับอันนี้สำหรับผมนะ แล้วก็ไปดูกลางรับผมใช้ Anchorman นะครับอย่างที่บอกนะครับสไตล์อะไรผมอธิบายหมดแล้วนะครับแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาอ่ะตรงนี้เนี่ยเจาะลึกนิดนึงนะครับปีกซ้ายปีกขวานะครับข้างนี้เป็นแม็กนิวของผมใช้เป็น Cross Specialist นะครับแล้วก็ข้างขวาจะเป็นโอตาวิโอจะเป็น สไตล์ hole player นะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย จะจัดเป็นยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอยากให้มีสกิลนี้ครับ จะเป็นสไตล์อะไรก็ได้ แต่ขอให้มีสกิล track back นะครับ track back เพราะอะไรสกิล track back นี่คือมันจะลงมาเล่นเกมรับด้วยนะครับ มันจะ ลงมาเล่นเกมรับช่วยกองหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาเสียบอลอย่างเงี้ยเขาก็จะรีบวิ่งลงมาเล่นเกมรับนะครับสกิล track back เนาะ ก็มีทั้งคู่นะครับอ่ะแม็กนิวก็มีนะนี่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  นี่เห็นไหมแม็กนิวก็มี track back นะครับก็ถ้าจะเป็นสายเปิดโหม่งอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำให้มี track back แล้วก็ pinpoint crossing นะครับ อย่างจะใช้แบบผมเลยก็ได้นะครับ ทั้งโอตาวิโอแล้วก็แม็กนิวนะครับ ก็ไม่แพงนะ อันนี้ผมยังอัพไม่เต็มไปเล่นดูก็โหดเหมือนกันนะครับอ่ะไปดูกลางรุก 2 คนนะครับ กลางรุก 2 คนเนี่ยผมจะใช้เป็นCreative Playmaker นะครับ1แล้วก็ Hole Player 1เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะได้มีแบบคนหนึ่งที่จะเข้าไปเสริมตรงกองหน้าด้วยนะครับ เห็นไหม มันจะเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษด้วย หรือไม่ก็อาจจะมีตัวมันยืนรอยิงเสาสองนะครับ นี่คือ hole player นะครับ แถว2นะไม่ใช่เสา2แถว 2 แล้วก็ Creative Playmaker 1 คนเนี่ยเอาไว้สร้างสรรค์เกมนะครับ เอาไว้จ่ายบอลแทงทะลุช่อง แทงออกปีกนู่นนี่นั่นนะครับ มันก็จะ เขาก็จะเคลื่อนที่ไปทั่วเลยนะครับผมประมาณตรงนี้นะครับเขาก็จะเคลื่อนที่ไปรอรับบอลเพื่อที่จะเอาไปทำเกมนะสำหรับ Creative เนาะ แล้วก็หน้าคู่ 2 คนนะครับ หน้าคู่ 2 คนผมใช้เป็น Goal Poacher ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าตรงกลางเนี่ยมันมีอะไรที่มันมีตัวผู้เล่นเนี่ยมา support ในเรื่องของการจ่ายบอลหรือว่า เซตเกมขึ้นไปมากพอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าคู่เนี่ยใช้เป็น Goal Poacher เลย คอยให้เขาวิ่งหาช่องแล้วก็คอยเข้าฮอตแค่นั้นพอนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการจัดแผน 3-1-4-2 นะครับ ก็ ไปจัดกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในว่าในเกมเป็นยังไงนะครับ ไป ใครที่เปิดโมงเนี่ยแผนนี้ก็โอเคนะครับ เล่นเอาไวได้ดีเลยทีเดียวนะ ก็ใช้ปีกสองข้างเนี่ยเป็น cross specialist แล้วกัน นะครับ ก็ใช้ปีกสองข้างเป็น cross specialist แต่ว่าเวลาเล่นเกมรับโดนสวนอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบคอยไอ้นี่นะคนดูคอยแบบดูว่า ไอ้พวกปีกของเราเนี่ยมันวิ่งลงมาหรือเปล่า ถ้ามันไม่วิ่งเราต้องสวิตช์ให้มันวิ่งลงมานะ ไม่งั้นแม่งเราโดนสวนยับเลยนะบอกไว้ก่อนนะ นะครับโอตาวิโอ ขึ้นมาเมสันเมาส์ บอยแทงมาเลาตาโร่อุ้ยฟาวไม่ฟาวว่ะ แต่ถ้าเป็นสกิล track back ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเป็นสกิล track back เราก็นี่ครับ เราสวิตช์ไปตรงกลางเลยก็ได้ครับ สวยดิ โอตาวิโอให้เมสันเมาส์ นี่ไงเมสันเมาไปล่าเมสันเมาไปล่า โอ้ว่า อุ้ยโหดเกินโหดเกินพวกคุณ นี่ครับ hole player นะนี่เรียก hole player นะครับผมก็มีประโยชน์แบบนี้ ดีครับสวัสดีคุณเสกสรรครับสวัสดีครับ
After 10 minutes,
มาดิมาดิมาดิ
Mason Mount.
โยนครับ อ๋อไปเสียบใครวะน่ะ นี่ไงมีเตาแม็กนิว เดอะไวแม็กนิว บอยโอ้บอยเจอเป้ไม่วิ่งไม่ทันเดี๋ยวรอเฮียอะไรอ่ะ นี่ เอาตาโล เป้ สวยครับ แม็กนิว เขาก็ดักอยู่ มินแจสวย ไปที่โอตาวิโอครับ ตาวิโอให้มาเดอะบอย บอยคืนมาที่เมสันเมาส์ ค่อยๆเล่นไปนะมันเป็นสไตล์ไอ้ possession game นะครับ สวย เอาละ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 ไอ้สัก ไอ้สักโอ้ เมสันเมาส์ แทงมาไม่ผ่าน เดี๋ยว แต่ตานี้ใช้ความสามารถพิเศษดีกว่า นี่ไงล่ะ ไปไม่ได้ขึ้นมาก่อน double touch มาให้ที่โอตาวิโอแล้วจะเปิดลูกนี้อ่ะ แต่บอยไม่ ทำจริงไม่ติด เอ็มบัปเป้ จะเปิดป่ะโห ชิบหายโอเคคิมินแจสวยครับ เดอะไวท์แม็กนิว เล่นแรงว่ะ โดนดัก เห็นปะ hole player เราจะ เข้าไปเล่นข้างหน้าซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มี คนปั้นเกมคือเดอะบอยนะ อุ้ย มาเด อีแวนโทนี่เหรอน้องโทนี่เหรอน้อง โทนี่เหรอน้อง เป้เหรอน้อง ซิลินสกี้กับเวียตซื้อใครดีครับพ่อ ผมเชียร์ซิลินกี้แล้วกันครับดีพ่อสวัสดีน้องฟิล์มครับ สวัสดีจันยีด้วยนะครับ มาเลยครับลูกโทษครับ <laughs> ลูกจุดโทษเตะมาลูกนี้ นั่นแหละครับผมโอ้โหดีนะครับประตูยังเซฟได้ครับผมลูกจุดโทษนะยิงไปถูกมุมพอดี <laughs> เย้ย เตะมุมเหี้ยอะไรนึกว่าจุดโทษ เอาไป แต่ว่าเรามีคิมมินแจนะตัวใหญ่ตัวสูงมากนะครับ อาโนเปิดมา เคลียร์โอเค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 ใจเย็นใจเย็น
There will be 1 minute added time.
ตอนให้มา เอา ไม่เอาบอลเฮ้ยอะไรวะน่ะ เปิดมา นี่ไง สวย มาแล้วครับโอ้โหน่าจะ ถ้าแทงแม่งหลุดเลยวะ บุกมันมากดูบุกมันมากแผนนี้ นะครับเกมรับก็พอได้นะคือไม่ถึงกับแน่นมากแต่ก็ ถ้าจัดแบบผมนะมันจะช่วยได้เยอะนะครับมันจะดีขึ้นเยอะ ถ้าสมมุติว่าไม่มีปีกสองข้างเราไม่มี track back เนี่ยโอกาส อาจจะเละกว่านี้นะครับผมแต่ก็เป็นแผนที่ เล่นเล่นแล้วก็รู้สึกสนุก สนุกดีสนุกดีแล้วก็มีแบบตัวเลือกเกมรุกที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเมสันเมาส์ ที่เป็น hole player นะครับ หรือไว้แม็กนิว ทิมมาเมสันเมาส์ เอาแล้วปั่นลูกนี้ก็ เซฟอ่ะ โอ้มันเซฟอ่ะ โอ้จริงๆเมสันเมาส์ปั่นอย่างนี้แม่งหายมันต้องหายแล้วนะ ดูแบบ เดี๋ยวไปเปิดหมงบ้านดีกว่าก็ดูเอาบอยเอาเราได้จุดโทษนี่หว่า โอเคเอาแม็กนิวมาเปิดเนาะ เอ้ยเราได้จุดโทษครับผม ยอดยอด ไปเปิดเข้าไปนั่นแหละไอ้สักรออยู่ เราเอ้า มงเข้าประตูตัวเองเงี้ยปันไหน โอ้โอ้ เต็มหน้าเลย เต็มหน้า ก็บอกแล้วเราได้จุดโทษ โอ้ เอาฝั่งนู้นไม่โอ้เป็นผมไม่หัวร้อนนะเนี่ยพี่ยังไม่ร้อนได้ไง อุ้ยสวัสดีเจ้าเก๋ครับสวัสดีครับอะไรอ่ะ โหดมากโหดมาก ไม่มีอะไรหรอกตัวเองเขาคิดถึงเฉยๆ เฮ้ย แทงดิไอ้สักโอ้โหถ้าเดอะบอยแทงมาอย่างนี้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับผมถ้าเดอะบอยแทงอย่างนี้ครับผม อย่าให้ถึงเท้ามันนะครับอย่าให้ได้แทงครับเดอะบอยเนี่ย โอ้สุดยอดไปเลยครับออกเลยปะเนี่ยอเล็กซานเดอร์ไอซักนะ โอ้ ในที่สุดก็เจอแผนที่ลงตัวนะครับผม ปวดท้องมาโอหน่อยโอโอโอ เหมือนกันเลยชิบหายแล้วเนี่ย หาเรื่องหัวแตกหาเรื่องหัวแตก
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
<laughs> ยิงกระตุกโดนยิงเลยสัส ไม่รู้เรื่องนะ ไม่รู้เรื่องนะ โอ้โห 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 โอ้โหฉากเสียงตายฉากเสียงตาย โอ้ยโดนยิงเลย โอ้ หัวใจตกไปอยู่ใต้ตะตุ่มเลยเมื่อกี้นี่โอ้ยเนาะ โดนสวน ดูครับเกมรับตอนสวนเป็นไง ไม่ได้แย่นะเอาจริงเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้แย่หรือว่าอาจจะเจอคนที่เขาสวนไม่เก่งก็ได้โอ้โห แต่วันนี้แย่หรือเปล่าจังหวะนี้เฮ้ยเคบาริออส บาริออสว่ะของแท้ว่ะ เดอะบอย เกือบโดน สวยมาโอตาวิโอ โอตาวิโอเอ้าจ่ายติดเขาอีก มา นี่ไงเราคิมมินแจน้องรู้จักปะคิมมินแจ เอาเอาออกหมดเวลาไปดิหมดเวลาไปดิ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับแผน 3-1-4-2 นะครับของทีมฟาเจโนโอกายาม่านะครับก็เป็นหลัง3เนาะที่ผมอธิบายการจัดทีมไว้หมดแล้วก็ไปลองจัดแล้วก็เล่นกันดูนะครับถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ มาคอมเมนต์แนะนำได้ใน คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมด้านล่างคลิปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับขอบคุณมากๆนะครับโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับไปละอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube พ่อใหญ่บูม Channel ด้วยนะครับผมไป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 